ก็กรีดโอเคนะ แต่พื้นที่ตาเล็กเนาะก็จะประมาณนี้นะคะ อุ๊ยแล้วเพิ่งเห็นนะเออ สีเข้ากันมากเลย นี่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่องตาล Healing Tarot by Tann Tara Montra นะคะ กลับมาพบกับตาลอีกเช่นเคยในช่วง Unboxing ค่ะ และสำรับที่เราจะมา Unbox กันในวันนี้นะคะ ก็คือสำรับจุดเทียนสองนะคะ ของอาจารย์สมบูรณ์สุขนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะ เอ่อของสำรับของอาจารย์สมบูรณ์สุขเนี่ยมีจุดเทียนหนึ่งนะคะ ของตาลที่เพิ่งเอฟมาล่าสุดเลยก็คือจุดเทียนสองนะคะสำหรับของอาจารย์เนี่ยตาลไม่เคยมีเลยสักสำรับนะ อืม ก็เราชอบหน้าไพ่ของอันนี้นะคะ ก็เลยลองสั่งมาเนาะ กล่องก็จะเป็นกล่องจั่วปังด้านบนแบบนี้นะคะ นี่อย่างนี้นะ อืม Lighten up the candles Oracle card เก้าสิบ ใบนะคะ ด้านหลังเป็นพระพิฆเนศแบบนี้ อืม โอเค มีตัวอย่างหน้าไพ่ให้นะคะ แล้วในเมื่อวันนี้นะ เป็นสำหรับจุดเทียนนะคะ <laughs> ก็เลยจุดเทียนด้วย อืม อุ๊ย มีลายเซ็นของอาจารย์ด้วยสมบูรณ์สุข เป็นเวอร์ชั่นหกสี่ อืม โอเค ข้างในไม่ได้มีอะไรนะคะ เดี๋ยววางไว้แบบนี้ ขอบไพ่ก็คือด้วยราคาแล้วเนี่ย แบงค์ม่วงนะคะ ไม่เกินแบงค์ม่วงแล้วก็ทอนด้วย ก็จะได้คุณภาพประมาณนี้เนาะ สมกับราคานะคะ นี่ สภาพเป็นแบบนี้ อืม โห อันนี้ด้านหลังไพ่ นี่ก็จะแบบนี้นะคะ ก็กรีดโอเคนะ แต่พื้นที่ตาเล็กเนาะก็จะประมาณนี้นะคะ อุ๊ย แล้วเพิ่งเห็นนะเออ สีเข้ากันมากเลย นี่ อ่ะ มา มาดูหน้าไพ่กัน นี่ก็จะมีพวกขุยๆ เอ่อ การตัดกระดาษสักนิดนึงนะคะ อ่ะ โอเค หน้าไพ่นะคะ ก็จะมีตัวเลขบอกด้วยนะ อยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ จะไม่ได้มี keyword อะไรนะ เป็นภาพล้วนๆนะคะ เราอ่านแบบ Oracle เลยนะคะ มีลายเซ็นของอาจารย์ตรงนี้ด้วยนะ อืม อืม ใครมีสำรับนี้แล้วมาเมาท์มอยกันหน่อยนะ หน้าไพ่คือแบบค่อนข้างที่จะชัดเจนเนาะในอากัปกิริยาความเป็น Oracle นะคะ ตาลยังไม่เคยใช้นะสำรับนี้ก็อาจจะเอ่ออ่านผิดๆถูกๆสักนิดนึงเนาะอืม มา โอเค ขีดไพ่ลื่นชอบหลังไพ่อะ สับไพ่ก็ ง่ายนะคะ ไม่มีติดไม่มีอะไรใดๆทั้งนั้นลื่น คือไม่ได้ลื่นมากแต่ว่า มันก็ไม่ได้ฝืดไม่ได้อะไรนะ อุ๊ย เออ กระดาษค่อนข้างที่จะบางนะ ถ้าเกิดแบบ สับเพลินอะ อืม อาจจะงออาจจะอะไรแบบนี้ได้เนี่ย ค่อนข้างที่จะงอง่ายนะคะ นี่เราก็ ดัดไพ่กลับมาได้ตรงแล้วนะคะ ด้วยความที่ความบางของกระดาษเนาะ มันก็เลยทำให้ เอ่อ สับไพ่แบบเมื่อกี้ได้นะคะ ซึ่งตาลไม่ค่อยถนัดนะ อืม ยิ่งถ้าเกิดไพ่แข็งๆอะไรแบบนี้สับไม่ได้นะคะ มา เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ไพ่กันนะคะ จิตวิญญาณตัวตนของไพ่จุดเทียนสองสำรับนี้นะคะ จิตวิญญาณตัวตนของคุณเป็นอย่างไรนะคะ อุ๊ย เขาออกมาสองใบ โอ้โห ปัง ชัดเจนนะคะ ชี้เป้าแบบเข้าเป้าอะไรประมาณนี้เลยนะ อืม ทุบ <laughs> โอ้ยแรงอ่ะ เออ มาแบบจิตวิญญาณสำรับนี้นะ คือ ชัดเจนกับ ทุกเรื่องราวที่จะเข้ามาปรึกษาเขานะคะ ทุบได้ทุบ อืม ชี้ให้เห็นช่องทาง ชี้ให้เห็น เอ่อ แนวทางในการแก้ไขนะคะ ว่าทำยังไงแล้วเราจะปัง ทำยังไงถึงจะแก้ไขปัญหาอะไรใดๆได้ จิตวิญญาณของเขาคือค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วหนักแน่นมั่นคงนะ อืม โอ้โห โหดมาก พลังงานโหดมาก <laughs> ไป เดี๋ยวไปคำถามถัดไปนะคะ แนวทางของไพ่สำรับนี้ แนวทางหรือสไตล์ของไพ่สำรับนี้นะคะ เป็นอย่างไร โอ้โห เป็นเหมือนบุคคลที่สามที่เข้ามาช่วยเหลือ เข้ามาคอยไกล่เกลี่ย เข้ามาคอยชี้แนะแนวทางว่า เอ่อ ควรจะไปในทิศทางไหนนะคะ เป็นมือที่ยื่นเข้ามาเพื่อช่วยเหลือนะ อืม แนวทางของเขานะ มา มาแบบเป็นกัลยาณมิตร มาเป็น เป็นบุคคลที่สาม ระหว่าง เอ่อ หมอดูกับลูกดวงก็ได้ อืม ที่แบบเข้ามาคอยฮีลใจ เข้ามาคอย เอ่อ คอยช่วยเหลือในสิ่งที่เรามองไม่เห็น ในสิ่งที่เราไม่ ไม่สามารถ เอ่อ รับรู้ได้ด้วยตัวเอง ต้องหาบุคคลที่สามช่วยอะไรแบบนี้นะคะ ไพ่สำรับนี้มีมุมมองต่อโลกอย่างไร โอ้โห ปังมาก เขา เขารักโลกใบนี้มากๆนะ อืม เขาเชิดชู เขาแบบทำ ทำเพื่อโลกอ่ะ เออ ได้ไหม มองเห็นไหม เนี่ย ยกขึ้นหิ้งเพื่อเขาสู้มากๆเลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาต้องการทำให้แบบ เอ่อ ทุกๆคนบนโลกใบนี้มีชีวิตที่ดีขึ้น อืม ยกระดับ เอ่อ การใช้ชีวิต แล้วก็ความเอาชนะความต่อสู้อะไรต่างๆ คือมัน มันจะไม่มีความย่อท้ออะ ต่อให้คุณต้องทุบกระปุก หรือ ทำอะไรก็ตามเพื่อให้เอาชีวิตรอดได้ เขาจะผลักดันให้คนที่อยู่บนโลกใบเนี้ย คนที่เข้ามาปรึกษากับเขา หรืออะไรอะไรก็ตามเนี่ย สามารถยกระดับตัวเองขึ้นมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขา เขาจะพยายามแบบ ยกระดับอ่ะ อืม เขา เขาเชิดชูความเป็นตัวคุณ ความเป็น เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เข้ามาถาม ไม่ว่าจะเป็นตาล เป็นลูกดวง หรือเป็นโลกใบนี้ก็ตาม ใครๆใดๆก็ตาม เราเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้นะคะ เขา เขาจะยกย่อง เขาจะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี อืม แล้วถนัดในการบอกเล่าเรื่องราวแบบไหนนะคะ นี่ เห็นไหม คือเขาพยายามจะพาประคับประคองพากันไปอ่ะ ไม่ว่าจะทุลักทุเลหรืออะไรยังไงก็ตามอ่ะ เออ เขาก็จะแบบ นะ เหมือน อ๋อ จะเรียกว่ายังไง เหมือนแบบเป็นเพื่อน เป็น เป็นคนสนิท เป็นเพื่อน เป็นอะไรที่มันแบบจะคอยประคับประคอง คอยประคบประหงมพากันไปให้มันรอดตลอดรอดฝั่งอะไรแบบนี้เลยนะ อืม เนี่ยเขาจะเล่าเหมือนแบบเป็นเพื่อนคนหนึ่งเลย อ่ะ จุดเทียนสองอยากให้ตาลใช้งานสำรับนี้อย่างไรนะคะ อันนี้อยากออก โอ้โห ใช้กันจนแก่จนเฒ่ากันไปเลยนะ อืม ใช้จนหง่อม ใช้จนพระอาทิตย์ตกดิน <laughs> โอเค อะไรที่ไพ่พบเจอเกี่ยวกับตัวตาลนะคะ ขอหนึ่งใบนะ อะไรที่ไพ่ที่เราคุยกันมาเนี่ย แล้วไพ่สัมผัสถึงพลังงานของตาลได้นะคะ พบเจออะไรในตัวตาลและอยากจะบอกตาลเป็นพิเศษ เฮ้ย เราจะเจอคู่ของเราแล้วใช่ไหม <chuckles> ใช่ไหม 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 นี่เขาเหมือนเขามาอวยพรนะ เออ เหมือนกับว่าเรา เราเหมือนเข้าขากันได้ เราจะใช้กันจนเขา เราจะอยู่กันจนแก่เฒ่า แล้วเราก็แบบเป็น ด้วย ด้วยเลขสามหกเนี่ยเป็นเลขคู่มิตรเนาะ อืม แล้วก็ อาจจะเหมือนแบบเราเหมือนได้เจอสำรับไพ่ที่ถูกอกถูกใจจนถึงขั้นตกลงปลงใจที่ ที่จะแต่งงานกัน ตกลงปลงใจที่จะใช้เขาจน โอ้โฮ ไปเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย อืม หรือเขาจะชมว่าเราสวย ก็ ก็เป็นไปได้นะคะ แล้ว สามหก ก็คือแบบเป็น เป็นคู่มิตรเนาะ แบบเขาค้นพบว่า เออ ตาลอาจจะเป็นมิตรกับเขานะ ใช้เขาแบบทะนุถนอมหรืออะไรใดๆประมาณนั้นได้นะคะ อ่ะ พร้อมที่จะทำนายให้กับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรีวิวไพ่จุดเทียนสองแล้วหรือยังคะ เอ้ย มีรอส่องแสงสว่างอยู่นะ อืม เนี่ยมา ขอสามใบนะคะ ให้กับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรีวิวไพ่จุดเทียนสองนะคะ ของอาจารย์สมบูรณ์สุขนะคะ สำหรับนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณบ้าง โอ้โห รวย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  เงินโปรยมานะ เตรียมรับทรัพย์รับโชคได้เลยนะคะ หรือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้สำรับนี้นะ อืม ราคาไม่แรง คำตอบชัดเจน คุณหยอดกระปุกได้เลย อืม ประมาณนี้นะคะ ถ้าคุณอยากรวย หรืออีกไงนึงก็คือถ้าเกิดว่าคุณอยากรวย คุณก็ต้อง เอ่อ อดออมเนาะ ค่อยๆประหยัดไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะมีความเฟื่องฟูขึ้นมาได้ อ่ะ อีกหนึ่งใบ นี่ หรือใครบางคนนะคะ อาจจะใช้เงินจับจ่ายใช้สอยแบบอู้ฟู่หรูหราเพื่อไป เอ่อ ปรนเปรอไปตัวเองนะ ไปเที่ยวไปอะไรใดๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ไปพักผ่อนหย่อนใจเนาะ ถ้าเกิดคุณมีความคิดแบบนั้นอยู่นะคะ ก็ ขอให้คุณเก็บเงิน อืม แล้วก็ไป ไปพักผ่อนเพื่อที่จะดึงดูดพลังงานธรรมชาติเนาะ คุณอาจจะไปเที่ยวทะเลไปแบบกินลมชมวิวอะไรประมาณนี้ เพื่อที่จะรับพลังงานธรรมชาติเพื่อมาดีท็อกซ์ ตัวคุณเองได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็พลังงานค่อนข้างที่จะชัดเจนเนาะ ตอบแบบตรงไปตรงมาคอยชี้นำแนวทางได้เลยนะเนี่ย ถ้าเกิดคุณอยากไปเที่ยวคุณก็แค่เก็บเงิน ถ้าเกิดว่าคุณอยากรวยคุณก็แค่เก็บเงินเท่านั้นเอง อย่าใช้เงินอู้ฟู่มากจนเกินไปประมาณนี้นะคะ ที่ไพ่อยากจะบอกเนาะ ก็ พลังงานดีอะ เราชอบหลังไพ่มากๆเลยอะ เนี่ยอยากจะแบบว่าเนาะ คนไทยชอบทำไพ่แบบราคาแรงกันมากๆนะคะ ทั้งๆที่คุณภาพแบบเนี้ยก็คือโอเคแล้วอะ พลังงาน พลังงานก็ดี กระดาษก็โอเคใช้ได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องแบบ โอ้โห สูญเสียเงินใช้เงินแบบหลักพันอะไรประมาณนี้นะคะ แบงค์แดงมีทอน เอ้ย แบงค์เอ่อ แบงค์อะไรนะ แบงค์สีม่วงนะคะ มีทอน ก็สามารถทักไปสอบถามกับอาจารย์สมบูรณ์สุขได้นะคะ เพราะว่า ทุกสำรับที่อาจารย์ทำออกมา ให้ทุกคนได้ใช้กันเนี่ย อาจารย์มี ส่งนะ อืม ทั้งทำดีสมหวัง เอ่อ จุดเทียนหนึ่ง จุดเทียนหนึ่งไม่แน่ใจ เออ มีจุดเทียนสอง แล้วก็แสงสุขประมาณนี้นะ ลองทักไปถามอาจารย์อยู่ อาจารย์มีสามสำรับนะคะ แล้วตาลก็เลือกสำรับนี้มานะ อืม ถ้าใครชอบหน้าไพ่อะไรยังไงนะคะ ก็สามารถ เอ่อ ทักไปสอบถามอาจารย์ได้นะคะ สำหรับวันนี้ตาลก็ขอฝากรีวิวสำหรับจุดเทียนสองนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ตาลต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ